สวัสดีค่ะ วันนี้พามา Hello Kitty Cafe นะคะ อยู่ในย่านมหาวิทยาลัยฮงอิกนะคะ เราก็ออกมาจากรถไฟฟ้านะคะ สถานีฮงอิก Exit 9 เราก็เดินมาจนถึงจุดที่เป็น Information นะคะ ของย่านนี้ Tourist Information แล้วเราก็ข้ามถนนมาเข้ามาในซอย จากนั้นเนี่ยพอเข้ามาในซอย เราจะเห็นทางซ้ายมือเป็นทางชันขึ้นมาบนเขาอะค่ะ เป็นซอยเล็กๆ เราก็จะมองเห็นจากถนนได้เลยว่ามี Hello Kitty Cafe เดินเข้ามาในซอยได้เลย นิดเดียว หรือไม่ก็ถามคนแถวนี้ก็ได้ว่าอยู่ที่ไหน เดี๋ยวไปดูในร้านกันนะคะ <laughs> น่ารัก โอ้นี่มีทุกอย่างให้กินนะคะ
เราหารกันสี่คนเนาะเพราะเราสั่งอันนี้นะ
อ่ะ
อันไหนคะ โทสต์นี่ใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าสั่ง
มันวอนอะไรก็ได้ กินได้หมดเลย
เอากาแฟหรือเอาช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตดีกว่า
การวัชนะนก
Caramel bread
Yes. Caramel bread one and
Hot chocolate
hot cappuccino and
Hot chocolate
hot chocolate หนึ่งแก้ว
สองแก้วเอื้อยตาล นี่กาแฟ
อันนี้เหรอดี
สมูทตี้
กาแฟเหรอ เออเออ
เค้กรูปคิตตี้นะ
มอคค่า มอคค่า
วาฟเฟิลเป็นรูปโบคิตตี้ด้วย
เออ
มีพวกเชอร์รี่โค้กอันใหญ่ มีวาฟเฟิลเป็นรูปคิตตี้ ปฏิทินคิตตี้ด้วย กล่องเค้กก็เป็นรูปคิตตี้ ขอนามบัตรมาดีกว่า นี่เป็นนามบัตรอย่างนี้นะคะ
가족끼리 전화 잘한다.
ชึบ บรรยากาศภายในร้าน มีชั้นสองด้วยนะคะ นี่เป็นที่กินก็เป็นหน้าต่างคิตตี้
เบาไปละ
น่ารัก น่ารัก น่ารัก
พูดดังๆก็ได้
น่ารัก น่ารักไปหมดน่ะ
พูดดังๆก็ได้
ทุกอย่างช่างน่ารัก นี่เป็นโบรชัวร์ Hello Kitty Cafe